เด้อเดินดี
นั่งนั่งนั่งน้ำบุกก็
ก็สิสอนแม่แต่เจ้า เออพี่แกสอนเนาะ
สอนข่อยตลอดละ
เดินดีๆระวังตกเด้อ
ปะปะปะ ดาดาดาชี
หนาวไหมเพชร
หนาวจ้ะ
หนาวจ้า
หนาวจ้ะปิดประตูให้แม่ด้วยแมงเข้าเลยเยอะเลย
อืมบาดาบาดาแต่ว่า
อยู่นี่นะกาบกาบกับปลาอยู่นี่นะ อยู่นี่นะ หนูจะ หนูจะเข้าบ้านแล้ว ดูซิบอกก่อน หนู หนูจบแล้วค่ะ
หนูจบแล้วค่ะ
วันนี้หนูเรียนแค่นี้ค่ะ
หนูนั่งเที่ยวอ๋อเขาผมไปไหนเนี่ย
อ้าว
นุ่น
นู่นนู่นนู่นแมงเข้าหาแม่หมดแล้วเนี่ย แม่ต้องปิดประตูนะแม่ แมงเข้าหาแม่เลย โอเค
แม่ปิดหน่อย
เออแม่ปิดหน่อย
แม่ปิดข้าวลงมา
เออแม่ปิดเข้ายุงมาแม่ ยุงเข้าแม่
อุ้ย
ปิดเข้า
แม่ปิดก่อนนะ
เข้ายุง
มา
ยุงเข้ายุง
จ้า ยุงเข้า ยุงเข้าแม่ ยุงเข้าอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ยุง
ยุงยุงเข้า หนูไปอาบน้ำก่อนค่ะ ไปแล้วอาบน้ำก่อนค่ะ
อืมชอบกินไหม
เออ แป๊บหนึ่งนะคะ
อามชอบกิน
เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนป้าดดาวสามร้อยยี่สิบสองดวง คนดูสองพันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมอื
วันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ
ม อืมอืม
ถ้าเขาอยู่กับน้ำก็ต้องฝึกให้เขาอยู่กับน้ำนะคะ ถ้าเขาอยู่กับรถก็ให้เขาฝึกอยู่กับรถนะคะ อืมแต่ว่าเราต้องระวังเราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา
ใช่แล้ว
อืม ให้ฉลามอยู่ตรงนั้นนะ ระวังจระเข้นะ อย่ามาตรงนี้นะ ตรงนี้จระเข้ตัวใหญ่ น่ากลัว เออ มันจะกัดแขนขาดเลย ขาขาดด้วยนุก
ไม่ไม่
นั่นแหละ กลัวไหม
ไม่กลัว
โอ้เสียข่อยเลยเจ้า ไม่กลัวค่อยสักอย่าง ไปค่ะ ไปโอเคอ่ะเซลฟี่ค่ะ เซลฟี่แบบน่ารัก
อ่าวางลงค่ะ
น่ารัก น่ารักค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่กัดนิ้วนะคะ เซลฟี่ค่ะ น่ารักค่ะ เซลฟี่ค่ะ
เบิ่งก่อน มีคนจมบ่
ไปน้องเพชรไปตรงนี้ด้วย
ไม่ไม่ลงลุยหรอกลุงวิทย์อยู่โน่น
มาน้องเพชรขอด้วยขอด้วย
ค่ะด้วย
น้องเพชรก็หายตรงนี้เลย
อ่าหนูนั่งตรงนี้ก่อน
อ่าอ่าลูกพี่จะถ่ายแบบนี้
ให้ลุงวิทย์ทำเออได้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 
มามาลงลง น้องเพชรจะฮีฮีฮีจะตอบแค่
ตุนไปยืนข้างบนอ่ะดิเอออ่ะดิอ่ะยืนยืนข้างบนอ่ะยืน
อ่ะแอคท่าหนึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่ะอ่ะแอคท่าเลยแอคท่าเลยค่ะ
เอาวางลุงวางลุง
เนาะโอ้ยอยู่ไหวเลยพี่น้องเลยโอ้โหนางแบบคอย
ไม่ลงไปอ่ะขึ้นไปดูไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ทำอะไรอยู่คะถามเลยนะคะ
ทำอะไรอยู่คะ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวอะไรคะ
กินเยอะๆนะคะ
กินเนื้อด้วยนะ
เออ
ส่งดาวให้หนูหน่อยค่ะ
กินแล้วดูมาน้องเพชรลงด้วย
หนึ่งสอง
ฝั่งนี้ลึกไปไม่ได้
แต่จานนั่นแต่จานลุกขึ้น
จ๋า ลุกขึ้นเหรอ ลุกขึ้นไปไหนอะลูก
ไปพอไป
โอ้พลอยจะไปฝั่งโน้นอ๋อ
ไปเทไปเลย
เพชรไปเลยเพชร
ที่ที่หาพลอย
เพชรไปหาพลอยนะ ไปหาพลอย
ดึงดึงเร็
ลงไม่ได้
วไม่
ขาเป็นเลือด
พลอยขับไปด้วย
เออพลอยเจ็บขา แล้วพลอยน้ำโดนน้ำไม่ได้พลอยก็เลยต้องขี่หง
สามห้าสี่ดอก
จ้ะ พี่หลอกอยู่ไหนลูก
ดูสี่ดอก
ร้อยเซ็กซี่ไปพูดเถอะ
โอ้โห ผีหลอกไม่มีหรอก
ขยับเข้าไป ขยับเข้าไป
หนูมาฝั่งนี้ดีกว่ามา หนูมาฝั่งนี้ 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 หนูมาทางนี้ อ่า หนูมาทางนี้ ไป อยู่ฝั่งโน้น อ่า หนูอยู่ฝั่งโน้นแหละ
เจอด้วย
มันน่าจะเฮ็ดเหล้าเลยไปเฮาเนาะอีกเนาะ
แมน
เสียงแม่
ถึงแล้วไอ้ใครชนะเนี่ย พี่พลอย พี่พลอยอย่ากัดเล็บงั้นไม่ยายไม่เข็นนะ พี่พลอยไม่เอานะลูก โอ้เวลาว่างมากมาย อ้าวอย่ากินน้ำนะคะ ลุกขึ้นมา
โอ้
โอ้ ไปทางโน้น
ถุงลงพระ
ไปทางโน้นลูกไปทางโน้น เหนื่อยแล้วนะ ยายเหนื่อยแล้วนะ
ไม่เหนื่อย
หนูไม่เหนื่อยแล้วลุงเหนื่อยแล้ว
เอา
ไม่เหนื่อย
ยายเหนื่อยแล้วนะ
เออ
หนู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 
ครับครับจ้า
เอา
นะใครมา เปลี่ยนเวรกันเลย
ไม่เล่นน้ำไม่อาบน้ำเลยไม่เล่น
โอ้ย
ไม่ลึกลึกลึก
ไม่เล่นน้ำไม่เล่นน้ำไหม
แม่เรียกแม่ แม่จ๋าเล่นน้ำไหม
แม่จ๋า แม่ มามา
น้ำ
มามา
ต้องมาต้องน้ำนั่งดีกว่า
อืมดูดูเขาจะไปไลฟ์สดนะ ดูปะ
เอาเอาขึ้นไปไลฟ์สดใหม่เร็วๆขึ้นไปไลฟ์สดให้แม่ดูทำยังไงคะ
ไปเลยไปขึ้นไปไลฟ์สดนะ อ่ะเขาทำยังไงนะ
ไม่ค่อยสุดเนาะ
ดูนู้นดู
ถึงได้สุดดู
เออเสร็จแล้วฉดเลยเอาทำไงจ๊ะ
อะไรสดเลยแม่แม่เอาทำยังไงลูกสวัสดีจ้าก่อน
ทำไงจ๊ะ
ดีจ้า
ค่ะ
เล่นน้ำค่ะบอกก่อน
เล่นน้ำกันค่ะ
มามา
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 ได้โดดไหมโดดตายโดดไหม
วันนี้เพชรทำงานนะคะพลอยเจ็บขาพลอยโดนน้ำแล้วแสบขา
ไม่ไม่กระโดด โอ้โหเจ็บเลยเหรอ
ก็เลยเล่นไม่
มาเก็บขาแม่มา
เออพลอยเจ็บขา ไปเลยค่ะ เปลี่ยนเวรค่ะ
โอ้ยนู่นไงบอกลุงมดมาเล่นน้ำแล้ว
เฮ้ยเล่นน้ำได้เลยอย่างนอนสั่น
ทำขาลูก
มีฮอตแอคถ่ายอ่ะเนอะยืนขึ้นไป
ต้องกอดคอกอดคอแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวหรอก ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะที่แม่ซื้อมาให้อ่ะอยู่ไหน
อยู่ใน
ไม่กอดคอเลยแม่เด็กจำ
ชูชีพอะ
แมน
เออ
ขี่ไหม
เห็นอันอยู่ใน
ขี่ไหมไม่ขี่ไหมแม่
อยู่ใน ในห้อง
มันมันบอกแกเนี่ยเนี่ยเนี่ยขี่ไหม
เออมันเป็นแผล
ค่ะ
ไม่ขี่ไหม
ไม่ขี่.